สวัสดีท่านผู้ชมครับ พบกับสวนใจสั่งมา Channel อีกครั้งหนึ่งนะครับ ในวันนี้พบกันในวันอาทิตย์นะครับที่ 14 นะครับ เดือนกันยายน 2568 นะครับ วันนี้ซื้อปลานะครับ ปลานิลนะครับ ปลานิลแปลงเพศนะครับ มาปล่อยนะครับ เนื่องจากว่าพอดีว่าตอนช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ น้ำหลากนะครับ หลากบริเวณนี้นะครับ ไปหมดเลยนะครับ จนทำให้ปลาในกระชังนี้ครับ หลุดออกไปหมดเลยครับ เนี่ย หลุดออกหมดเลยนะครับ มีทั้งปลานิล ปลาทับทิม ปลาตะเพียนนะครับ สามสี่อย่างเนี่ย <laughs> หลุดออกหมดเลยครับ ไม่มีสักตัวนะครับ ผมก็เลยซื้อปลานิลแปลงเพศมานะครับ พอดีปลาอย่างอื่นหมดนะครับ <laughs> เหลือปลานิลแปลงเพศมา ผมซื้อมาประมาณ 200 กว่าตัวนะครับ ก็มาปล่อยเรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูว่าเป็นยังไงครับ นะครับ ก็เพิ่งปล่อยเสร็จน้ำมันเนี่ยนะครับ เพิ่งปล่อยเสร็จนะครับ ก็ลงกระชังนี้อย่างเดียวนะครับ ลงเรียบร้อยแล้วเมื่อกี้นะครับ พอดีไม่มีใครถ่ายทำนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็มันท่วมหมดเลยครับท่านผู้ชม อันนี้เพิ่งเอาขึ้นมานะครับ ก็เลยมันลอยขึ้นนะครับ ตอนแรกมันเต็มนะครับ ท่วมตรงนี้หมดเลยนะครับ ท่วมหมดเลยนะครับ แต่ส่วนกระชังนี้รอดครับ ยังมีอยู่นะครับท่านผู้ชม ก็ถ้าใครเลี้ยงปลาก็ฝากดูในเรื่องของ บางทีเราไม่รู้ว่าปริมาณน้ำจะมาขนาดไหนนะครับ ก็ฝากดูนะครับ ในเรื่องของปริมาณน้ำนะครับ ถ้าเขามาเยอะเกินไปเราก็ต้องรีบยกนะครับ ยกกระชังให้มันลอยสูงเหมือนลักษณะแบบนี้นะครับ โอเคครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องครับ วันนี้ขอสวัสดีครับ